เพื่อนๆเคยเจอกันบ้างไหมครับว่ามีคนใกล้ชิดนะครับหรือว่าคนรอบตัวเนี่ยนะฮะ มีประวัติไปล้มทีเดียวเลยนะชีวิตเปลี่ยนอย่างมากนะครับกระดูกหลังยุบกระดูกสะโพกหักนะครับติดเตียงเลยนะครับสำหรับอาการพวกนี้นะครับมีส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถป้องกันได้เลยนะ เรามาดูกันในคลิปนี้นะครับ ทีนี้ให้จินตนาการนะครับว่ากระดูกของคนเราเนี่ยมันเหมือนกับโครงสร้างบ้านนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราสร้างบ้านมาระดับหนึ่งเนี่ยสักพักหนึ่งนะโครงสร้างมันเริ่มผุกร่อนไปนะครับมีโอกาสถล่มลงมาได้นะครับกระดูกของคนเราเหมือนกันนะครับกระดูกของคนเราเนี่ยตามธรรมชาตินะตอนเด็กๆเนี่ยกระดูกเราไม่แข็งแรงหรอกนะครับพออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันพีคของอายุนะฮะก็คือช่วงประมาณ 20-25 ปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่เรากระดูกแข็งแรงที่สุดในชีวิตเลยนะหลังจากนั้นผ่านไปเนี่ยนะครับความแข็งแรงกระดูกจะค่อยๆลดลงช้าๆนะครับแต่ว่ามีความแตกต่างระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนิดนึงนะครับสำหรับผู้ชายจะลงช้าๆไปตลอดชีวิตแต่ผู้หญิงเนี่ยมีข้อเสียเปรียบนะครับผู้หญิงเนี่ยขึ้นกับฮอร์โมนด้วยนะพอช่วงวัยหมดประจำเดือนปุ๊บเนี่ยความแข็งแรงของกระดูกมันลงฮวบเลยนะครับเพราะฉะนั้นโรคนี้เนี่ยเจอในผู้หญิงสูงอายุเยอะมากๆเลยนะครับเราสามารถแบ่งระดับนะครับของ การบางหรือพรุนของกระดูกเนี่ยง่ายๆเลยนะแบ่งเป็น3ระดับนะครับ ระดับแรกคือปกตินะถ้าเกิดสมมติว่าแย่ลงมาหน่อยนึงเนี่ยเราจะเรียกว่ากระดูกบางนะครับแต่ถ้าเป็นหนักที่สุดก็คือกระดูกพรุนนะครับจริงๆกระดูกพรุนจะมีแยกย่อยเป็นกระดูกพรุนนิดหน่อยกระดูกพรุนรุนแรงอีกอันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเนาะแบ่งเป็นแค่3อย่างว่าปกติบางแล้วก็พรุนแล้วกันนะครับจริงเนี่ยการวินิจฉัยมีที่จำเป็นเลยเนี่ยมีอย่างเดียวนะครับก็คือการตรวจมวลกระดูกนะครับทีนี้สำหรับเรื่องการตรวจมวลกระดูกนะครับมันจะมีเครื่องที่ใช้ในการตรวจตัวนี้โดยเฉพาะนะใช้เวลาในการตรวจไม่นานนะครับแค่ประมาณไม่เกิน10นาทีก็เสร็จแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าอุโมงค์นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับทีนี้มาดูว่าเมื่อไหร่เราควรจะตรวจมวลกระดูกกันบ้างนะครับถ้าเกิดเอาตามคำแนะนำเลยนะสำหรับผู้หญิงนะครับทั่วๆไปนะครับก็อายุเกิน65ปีควรจะตรวจมวลกระดูกปีละ1ครั้งนะครับสำหรับผู้ชายนะครับถ้าอายุเกิน70ปีขึ้นไปก็ควรตรวจอย่างน้อยปีละ1ครั้งเช่นกันนะครับแต่ว่ามีข้อยกเว้นนิดนึงนะถ้าเกิดสมมติว่าคนไข้ในรายไหนเนี่ยที่มีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนก่อนวัยนะก็จะแนะนำให้ตรวจก่อนเลยนะครับอย่างเช่นนะครับกรณีที่ได้รับสเตียรอยด์เป็นระยะเวลานานนะครับตัวสเตียรอยด์เนี่ยจะทำให้กระดูกเราพรุนได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็กรณีที่2นะครับก็คือกรณีที่คนไข้เนี่ยมีฮอร์โมนตกลงอย่างรวดเร็วเช่นนะครับกรณีที่ได้รับการผ่าตัดเอาทั้งมดลูกและรังไข่ออกไปแล้วเนี่ยฮอร์โมนมันจะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับจะเกิดกระดูกพรุนก่อนวัยได้ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยต้องตรวจเช็คมวลกระดูกก่อนวัยนะครับ ก็สำหรับการปฏิบัติตัวนะครับก็ผมจะแบ่งเป็น2ส่วนละกันนะครับอันแรกก็คือปฏิบัติตัวก่อนที่เราจะรู้ว่าเป็นโรคกระดูกพรุนนะกับอันที่2คือเมื่อรู้แล้วเนี่ยนะครับจะปฏิบัติตัวยังไง2อย่างนี้แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อันดับแรกนะครับ กรณีที่ยังไม่รู้ว่าเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับ จะป้องกันได้ยังไงหรือว่าปรับตัวยังไงดีนะ อันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องอาหารการกินนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถทานอาหารที่มีกลุ่มแคลเซียมสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารพวกนมนะครับ หรือว่าพวกปลาเล็กปลาน้อยนะฮะที่สามารถกินได้ทั้งก้างเนี่ย พวกนี้แคลเซียมสูง ก็จะมีผลทำให้กระดูกพรุนช้าลงได้นะครับสำหรับอย่างที่2นะครับก็คือแสงแดดนะครับ แสงแดดเนี่ยจะทำให้เราสามารถสังเคราะห์วิตามินดีขึ้นมาได้ ซึ่งมีผลต่อการดูดซึมแคลเซียมนะ ถ้าเกิดเราถูกแสงแดดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแดดแรงแบบชายหาดอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ แค่แดดเช้าแดดเย็นเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดี และการดูดซึมแคลเซียมได้แล้วนะครับ สำหรับการออกกำลังกายนะครับ ในกรณีที่ยังไม่ได้เป็นกระดูกพรุนนะ การที่เราออกกำลังกายที่แบบว่ามีการ active นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การว่ายน้ำนะครับ หรือว่าเล่นกีฬาฟุตบอลอะไรพวกนี้นะ ทุกอย่างเนี่ยจะกระตุ้นนะครับ ให้มีการสร้างกระดูก แล้วก็ชะลอเรื่องการเกิดการกระดูกพรุนได้นะฮะ สำหรับกรณีที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกระดูกพรุนแล้วนะครับ จะมีความแตกต่างนิดหน่อยนะฮะ เรื่องแรกก็คือเรื่องอาหารนะครับ อาหารเนี่ยก็ทานเหมือนกันนะครับ ทานนมทานอาหารที่มีแคลเซียม แต่อาจจะต้องเน้นแคลเซียมสูงกว่าปกติหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องแสงแดดก็เหมือนเดิมนะ ก็คือแนะนำให้ถูกแสงแดดเหมือนเดิม แต่ตัวสำคัญเลยก็คือเรื่องกิจกรรมนี่แหละนะครับ เราจะไปออกกำลังกายแบบหักโหมรุนแรงไม่ได้ละ เพราะว่าตอนนี้กระดูกเราพรุนแล้วนะครับ โครงสร้างไม่ดีละ ถ้าไปออกกำลังกายที่มีการกระแทกกันนะครับ อาจจะหักได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอาจจะต้องลดชนิดของการออกกำลังกายลง เป็นการออกกำลังกายที่เบาๆแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเบาๆ วิ่งจ็อกกิ้งนะครับ หรือรำไทเก๊ก หรือว่าการออกกำลังกายที่ช่วยเสริมความ หรือว่าเป็นการออกกำลังกายที่เสริมการทรงตัวนะครับ เสริม balance ของร่างกายนะ พวกนี้จะทำให้เราทรงตัวได้ดีขึ้นโอกาสล้มน้อยลงนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะที่ต้องเสริมในกรณีที่เป็นกระดูกพรุนแล้วนะครับ ก็คือต้องมีการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าล้มปุ๊บเนี่ยกระดูกอาจจะหักทันทีได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องแสงนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดอยู่ในบ้านค่อนข้างมืดนะบางทีเราเดินไปสะดุดอะไรนิดเดียวล้มเนี่ยกระดูกหักได้เลยนะ ต้องปรับแสงสว่างให้เพียงพอนะครับ แล้วก็พื้นเนี่ยไม่ควรเป็นพื้นที่ลื่นนะครับ ถ้าเป็นไปได้พยายามเลือกวัสดุที่ไม่ลื่น แล้วก็พยายามให้พื้นแห้งนะครับ อย่าให้พื้นเปียกน้ำนะ อาจจะลื่นได้ง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเข้าห้องน้ำนะ ถ้าสามารถติดอุปกรณ์กันล้มได้นะครับ อย่างเช่นราวจับนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้โอกาสล้มน้อยลงนะครับทีนี้มาถึงทางในแง่ของทีมแพทย์บ้างนะ ถ้าเกิดคนไข้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกระดูกพรุนแล้วเนี่ย แพทย์จะทำอะไรให้ได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะ ก็จะแนะนำการปรับตัวอย่างที่ว่าไปตะกี้แล้วนะครับ แล้วยังให้ยาด้วยนะ ถ้าเป็นกระดูกพรุนเนี่ยอย่างน้อยต้องได้ยา 3 ชนิดเป็นอย่างน้อยนะครับ ตัวแรกตัวยืนเลยก็คือแคลเซียมนะครับ ตัวนี้เนี่ยช่วยเสริมในกรณีที่คนไข้ไม่สามารถทานอาหารที่มีแคลเซียมได้เพียงพอ หรือไม่มั่นใจนะฮะว่าจะทานได้เพียงพอ แพทย์ก็จะสั่งแคลเซียมเพื่อให้ make sure นะครับ หรือว่าให้มั่นใจได้นะว่าคนไข้ได้แคลเซียมเพียงพอแน่นอนนะครับ ตัวที่ 2 ที่แพทย์จะสั่งเป็นตัวยืนเลยก็คือวิตามินดี นะครับถึงแม้คนไข้จะถูกแสงแดดอยู่แล้วนะแต่ว่าในคนไข้ที่กระดูกพรุนเนี่ยถ้าจะเอาให้มั่นใจว่าวิตามินดีเพียงพอก็ต้องมีการเสริมวิตามินดีเข้าไปด้วยนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะฮะก็คือยาที่ใช้ในการรักษากระดูกพรุนโดยตรงนะครับซึ่งยากลุ่มนี้เนี่ยมีหลายชนิดมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นยาแบบกินแบบฉีดบางตัวก็กินทุกวันนะครับบางตัวก็กินสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งนะครับแล้วก็ยาฉีดเนี่ยก็มีหลายแบบมากเลยนะครับบางตัวก็ฉีด6 เดือนครั้งบางตัวก็ปีละครั้งก็มีนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ทางคุณหมอแนะนำแล้วกันนะครับครับทีนี้ก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมก็จะมาพูดถึง2คำถามที่ผมเจอบ่อยๆเลยแหละนะฮะ ที่คนไข้ถามนะครับว่ากระดูกพรุนแล้วเนี่ยจะมีผลยังไงอันแรกนะครับก็คืออาการปวดหลังที่คนไข้เป็นอยู่เนี่ยนะ มันเกิดจากกระดูกพรุนแล้วกระดูกยุบหรือเปล่า นะครับทีนี้เนี่ยอาการปวดหลังต้องบอกเลยนะส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดจากกระดูกยุบหรอกนะครับส่วนใหญ่เกิดจากกล้ามเนื้อนะแต่มันก็จะมีเรียกว่าวิธีสังเกตง่ายๆนะครับว่าอาการปวดเนี่ยเป็นจากกล้ามเนื้อหรือเป็นจากกระดูกที่ยุบกันแน่นะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นจากกระดูกยุบอันดับแรกเลยถ้าเกิดสมมติว่ามีอุบัติเหตุเราก็ต้องนึกถึงอันนี้ไว้ก่อนเลยล่ะนะครับอันที่2นะครับคือถ้าเกิดอาการปวดรุนแรงมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในท่าที่ตั้งตัวตรงเช่นท่านั่งท่ายืนนะครับพอนอนปุ๊บหายเลยนะครับอันเนี้ยน่าจะนึกถึงเรื่องกระดูกยุบมากกว่านะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะถ้าเกิดมีอาการของการกดทับเส้นประสาทนะครับคือกระดูกยุบเนี่ยบางทีมันจะเคลื่อนมากดทับเส้นประสาทร่วมด้วยนะจะทำให้คนไข้มีอาการขาอ่อนแรงขาชาถ้ามีอาการอย่างที่ว่าเนี่ยแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะครับ ส่วนคำถามที่2ที่ผมเจอบ่อยๆเลยนะก็คือคนไข้เนี่ยไปตรวจมาแล้วนะครับมีกระดูกพรุน แล้วก็มาตรวจวินิจฉัยเนี่ยปรากฏว่ามีกระดูกสันหลังเสื่อมหรือเคลื่อนด้วยนะต้องได้รับการผ่าตัดกระดูกสันหลังนะครับทีนี้เนี่ยกระดูกพรุนเนี่ยมันจะมีผลต่อการผ่าตัดไหมนะครับ ต้องบอกว่าขึ้นกับชนิดการผ่าตัดครับถ้าเกิดเป็นการผ่าตัดแบบทั่วไปเช่นผ่าตัดส่องกล้องหรือผ่าตัดแบบว่าไม่ต้องเสริมเหล็กนะฮะเอาเฉพาะส่วนที่กดเส้นประสาทออกส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็นกระดูกพรุนเนี่ยจะไม่ได้มีผลต่อการผ่าตัดสักเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะการผ่าตัดที่ต้องใส่เหล็กเข้าไปด้วยเนี่ยนะฮะอันเนี้ย ถ้ายิ่งมีกระดูกพรุนรุนแรงความเสี่ยงของเหล็กที่ใส่ไว้มันจะหลุดหรือหักหรือเคลื่อนเนี่ยนะฮะ มันก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะเราป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆหรือว่าถ้ารู้ว่าเป็นแล้วเนี่ยก็ได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงทีก็ช่วยลดความเสี่ยงตรงจุดนี้ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าคลิปลักษณะนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหน่อยนะครับแล้วก็กดแชร์ให้คนที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะฮะกระดูกพรุนเท่ากับชีวิตพังนะครับโรคนี้เนี่ยสามารถป้องกันและก็ลดความเสี่ยงได้ก่อนที่จะสายเกินแก้นะครับ